โลกแห่งโรคเบาหวาน ความท้าทายที่ครอบงำชีวิตมากกว่าที่คิดและทำไมสุขภาพกายใจต้องมาด้วยกันเพื่อเอาชนะมัน แต่เฮ้ยนี่แหละจุดที่หลายคนมองข้ามไป การดูแลสุขภาพแบบครบถ้วนไม่ใช่แค่เรื่องกินน้อยหวานแต่ยังรวมถึงจิตใจที่แข็งแกร่ง ด้วยลองจินตนาการถึงชีวิตที่โรคนี้เข้ามาครอบงำ ไม่เพียงแต่ระดับน้ำตาลในเลือดที่พุ่งสูงแต่ยังภาวะซึมเศร้าที่อาจแฝงอยู่ใต้ผิวหนังวันนี้เรามาดูเรื่องราวที่น่าสนใจจากจังหวัดนครราชสีมาที่ได้ผนึกกำลังกับโรงพยาบาลจิตเวชและศูนย์การค้าเดอะมอลล์ในการรณรงค์วันเบาหวานโลกมาพร้อมกับกิจกรรมที่เน้นการดูแลสุขภาพทั้งกายและใจอย่างครบวงจร เพื่อให้ประชาชนทุกคนในโคราชมีชีวิตที่แข็งแรงยั่งยืนมากขึ้น วันที่ 21 พฤศจิกายน 2568 ณ ลานน้ำตกชั้นหนึ่งของฟู้ดฮอลล์เดอะมอลล์โคราชได้เกิดขึ้น การรวมพลังครั้งยิ่งใหญ่ นายวิจิตร กิจวิรัตน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยนายแพทย์มงคล ศิริเทพทวีผู้กำกับดูแลโรงพยาบาลจิตเวชนครศรีธรรมราชชน รวมถึงสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 9 และองค์กรด้านสาธารณสุขอื่นๆ ได้ร่วมมือจัดงาน วันเบาหวานคนโคราชสุขภาพดี เพื่อกระตุ้นให้ชาวบ้านหันมาดูแลสุขภาพแบบองค์รวมไม่ใช่แค่ร่างกายแต่ยังจิตใจด้วยมีผู้เข้าร่วมงานทั้งจากประชาชนทั่วไป และหน่วยงานภาครัฐเอกชนจำนวนมากหมอ ร่วมแสดงพลังเพื่อสุขภาพที่ดี ภายในงานเต็มไปด้วยกิจกรรมหลากหลายที่ออกแบบมาเพื่อให้ความรู้และประสบการณ์จริงเช่นนิทรรศการ นับคาร์โบไฮเดรตลดโรคเบาหวาน ซึ่งช่วยให้ผู้เข้าร่วมเข้าใจว่าคาร์โบไฮเดรตหรือคาร์บอย่างข้าวแป้งน้ำตาล เป็นพลังงานหลักที่ร่างกายต้องการแต่ถ้ากินมากเกินไปก็เสี่ยงต่อการเป็นเบาหวานได้ง่ายขึ้น และนี่คือจุดที่หลายคนยังไม่รู้ว่าการนับคาร์บแบบนี้ช่วยให้ควบคุมน้ำหนัก และระดับน้ำตาลได้ดีขึ้น การให้ความรู้เรื่อง หวานมันเค็ม ก็เช่นกันโดยอธิบายว่าอาหารที่มีความหวานสูง เช่นน้ำอัดลมหรือขนมหวาน มันสูง อย่างมันฝรั่งทอด หรือเค็มจัด เช่นอาหารรสจัด สามารถเพิ่มความเสี่ยงโรคเรื้อรังได้และที่น่าสนใจคือการสาธิตใช้เครื่อง Salt Meter เพื่อวัดความเค็มในอาหาร พร้อมแนะนำเมนูทางเลือกที่มีโซเดียมต่ำ เพื่อให้ผู้ป่วยเบาหวานหรือคนทั่วไปปรับพฤติกรรมการกินได้ง่ายขึ้นยกตัวอย่างเช่นแทนที่จะกินก๋วยเตี๋ยวรสจัดทุกวันลองเลือกเมนูผักสดหรือปรุงรสธรรมชาติที่มีเกลือน้อยลง นอกจากนี้ยังมีบริการตรวจสุขภาพจิต Mental Health Check-in ซึ่งเป็นการประเมินความเครียดหรืออารมณ์เชิงลบที่อาจปิดบังอยู่ และที่สำคัญคือการดูแลข้อเข่าที่มักเกี่ยวข้องกับโรคเบาหวานเพราะผู้ป่วยหลายคนมีปัญหาน้ำหนักเกิน หรือการไหลเวียนเลือดไม่ดีทำให้ข้อเข่าอาจเสื่อมเร็วขึ้น รวมถึงบริการตรวจระดับน้ำตาลจากปลายนิ้ว เพื่อคัดกรองเบื้องต้นทีมแพทย์ได้ย้ำอย่างหนักแน่นว่าผู้ป่วยเบาหวานมีโอกาสเป็นโรคซึมเศร้าสูงกว่าคนปกติ เพราะความเครียดจากโรคที่ต้องดูแลตัวเองตลอดเวลาหรือการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนจากโรคนี้ส่งผลและให้จิตใจอ่อนแอลงแต่แค่นี้แหละที่หลายคนอาจเห็นต่าง บางคนอาจคิดว่าสุขภาพกายสำคัญกว่าจิตใจ แต่จริงๆ แล้ว การดูแลใจควบคู่กันช่วยให้รักษาโรคได้ยั่งยืนขึ้น เพราะคนที่มีจิตใจแข็งแกร่ง จะมีแรงจูงใจในการออกกำลังกาย หรือกินอาหารที่ดีมากกว่า นายแพทย์มงคล ผู้อำนวยการโรงพยาบาล ได้แบ่งปันข้อมูลที่น่าสะพรึงว่า ในประเทศไทย มีคนป่วยเบาหวานมากถึง 6 ล้านคน และทุกปีมีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้น 2-3 แสนคน โดยเฉพาะในจังหวัดนครราชสีมาที่พบผู้ป่วยใหม่กว่า 16,000 คนต่อปี ซึ่งเป็นตัวเลขสูงมาก และบ่งบอกถึงวิกฤตสุขภาพในภูมิภาคปีนี้วันเบาหวานโลกได้นำเสนอแนวคิด โรคเบาหวานและความเป็นอยู่ที่ดี สร้างสถานที่ทำงานที่สุขภาพดีสำหรับทุกคน ซึ่งเน้นการสร้างสภาพแวดล้อมทำงานที่เอื้อต่อสุขภาพลดความเสี่ยงจากโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง NCDs เช่นเบาหวานความดันสูงและโรค หัวใจและช่วยให้ผู้ป่วยสามารถดูแลตัวเองได้อย่างต่อเนื่อง โดยไม่รู้สึกโดดเดี่ยว ส่วนนายวิจิตรรองผู้ว่าได้กล่าวถึงโครงการสำคัญของจังหวัดอย่าง ผู้ว่าพานับคาร์บลด 1 ล้านกิโล ที่มุ่งช่วยกลุ่มวัยทำงานลดพฤติกรรมเสี่ยงเช่น กินจุบจิบหรือไม่ออกกำลังกายเขาแนะนำให้คนอายุ 35 ปีขึ้นไปตรวจระดับน้ำตาลในเลือดปีละครั้งเพื่อป้องกันโรคตั้งแต่เนิ่นๆและปรับพฤติกรรมอาหาร ให้สมดุล เช่นลดคาร์บลดน้ำตาล และเพิ่มผักผลไม้ พร้อมออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งอาจเริ่มง่ายๆ จากการเดินเร็ว 30 นาทีต่อวันในขณะที่เดอะมอลล์โคราชก็เปิดพื้นที่ให้จัดกิจกรรมนี้ และยังตรวจสอบมาตรฐานอาหารในฟู้ดฮอลล์ให้สอดคล้องกับหลักโภชนาการที่ปลอดภัย เช่นตรวจสอบปริมาณน้ำตาล หรือโซเดียมในเมนูต่างๆ เพื่อป้องกันโรค NCDs นายปรีชาลิ้มอัวผู้จัดการทั่วไป ด้านปฏิบัติการของเดอะมอลล์ได้แสดงความมุ่งมั่น ในการดูแลสุขภาพลูกค้า โดยควบคุมมาตรฐานเมนู หวานมันเค็ม อย่างเคร่งครัดภายในศูนย์การร่วมมือในกิจกรรมครั้งนี้สะท้อนถึงความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชนที่ต้องการยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวโคราช ทั้งในด้านร่างกายและจิตใจ โดยเดอะมอลล์จะยังคงเดินหน้าสนับสนุนกิจกรรมเพื่อสุขภาพชุมชนอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ทุกคนมีชีวิตที่สมดุลและมีความสุขมากขึ้น แต่ที่นี่เราต้องถามตัวเองคุณคิดอย่างไรกับการเชื่อมโยงระหว่างโรคเบาหวานกับสุขภาพจิต มันจริงๆแล้วสำคัญขนาดนั้น หรือบางคนอาจเห็นว่าเป็นการโอเวอร์ไป และการที่ภาคเอกชนอย่างห้างสรรพสินค้าเข้ามามีบทบาท ในการรณรงค์สุขภาพแบบนี้จะช่วยให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลและบริการได้มากขึ้นจริงๆ หรือกลับกลายเป็นการตลาดที่ซ่อนอยู่ อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง และบอกเราเถอะว่าคุณเคยปรับพฤติกรรมเพื่อป้องกันเบาหวานหรือไม่ เพราะการพูดคุยเหล่านี้จะช่วยให้ทุกคนเรียนรู้ไปด้วยกัน